คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็เรามาเจอกันอยู่ในช่วงเวลาหกโมงสิบนาทีนั่นเองนะครับทุกคนกับเกม River นะครับเอ้ย Thai River Wonder นะครับมหัศจรรย์แม่น้ำไทยหรือตลาดน้ำไทยเรานั่นเองนะครับทุกคนทุนมา หนึ่งพันถ้วน มาดูกันว่าเป็นยังไงเอา bet สิบ สิบสอง เก้าร้อยจัดไปดิครับผม ไปไวไปไวหรือจะแตกไวหรือเปล่าโอเคก็ สิบสอง การหมุนนะครับ การซื้อหนึ่งรอบนะทุกคนสำหรับเกมนี้มาดูกันว่าจะมาดีหรือเปล่านะครับ เอาให้ตลาดแตกไปทีเถอะ หมึกย่างขอหมึกย่างหน่อยอยากกินหมึกย่างนะครับ <laughs> โอ้โห เอ้ยหมึกมาจริงเฉย เฮ้ย มีต่อ โอ้โห แล้วก็ไม่มีต่อทุกคนทำไมมันเกิดอะไรขึ้นนะมาขนาดนี้แล้วนะครับเมื่อกี้ อ่ะ รอบนี้เบาๆไป โอ้ my god เอ้ย คูณห้ามา คูณหกครับ แล้วก็ โอ้โห ดอกนี้แพงจัดๆเลยครับผม ตัวแพงลงเฉย รางวัล super mega ไปที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ เอากำไรเฉยเลยทุกคน เหลืออีกสองหมุนนะ โอ้ย แอดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ลืมดูหน้าจอมันตกไปหน่อยนะ ไม่เห็นจำนวนเงินเลยนะครับ ก็ระหว่างการเล่นนี้ปรับไม่ได้แล้วด้วย เดี๋ยวมันจะพังไปกว่านี้นะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเนาะ ก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ว่าทุนมาเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ลองถ้าใครที่คิดว่าแอดตัดต่อหรือโกงนะครับ บอกได้เลยว่าลองบวกลบกันได้เลยว่าเป็นยังไง เนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้ทุน หนึ่งพัน ได้มาพันเท่าไหร่ แตกมาเท่าไหร่อ่ะ สองพัน เท่าไหร่อ่ะ บวกบวกกันได้เลยนะครับ แอดไม่มีนะ ไม่มีตัดต่อทั้งสิ้นนะครับขออภัยด้วยแล้วกัน แอดลืมดูเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวลองลองดูใหม่นะครับ ถ้าเราปั่นเองก็จะเห็นยอดเงิน แต่เวลาซื้อ scatter ของเกม พี จี นะครับ มันจะตกไปอยู่ข้างล่างเลยนะครับสำหรับยอดเงินเนาะ โอเค ดอกนี้มาสวยอีกแล้วครับทุกคน เบาๆไปไม่แพงมาก มีสงสัยเมื่อกี้ได้อะไรอะมะม่วงหรือเปล่า มะม่วงน้ำดอกไม้นะ แพงจัดๆเลยนะครับทุกคนมาเยอะด้วยประเด็น ดอกเดียวนี่ถอนได้เลยนะครับนี่แอดแค่ลองมาต่อดูนะ แต่จริงๆมีกำไรอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมเพิ่มอีกแล้วต่อเนื่องกันเลยยาวๆมีเดี๋ยวหลังจากนี้มีอีกนะครับ มีทั้งเดือนตลอดทั้งเดือนแน่นอนนะครับขอแค่มาร่วมกิจกรรมกันถ้าไม่มีถ้าไม่มีผู้ร่วมเนี่ยแอดก็นะจะไม่รู้จะจัดขึ้นทำไมนะครับ บางคนเขาก็ <laughs> แอดเข้าใจนะว่าเอ่ออยากจะได้อย่างเดียวนะครับไม่ได้ลงทุนอะไรเนาะก็เข้าใจแต่ว่าถ้าว่าสิ่งที่แอดให้ไปแอดก็ต้องเหมือนกับคนเล่นแชร์นะครับผม <laughs> นะ ถ้าไม่งั้นแอดจะอยู่ยังไงนะครับโอเคก็ สองพันสี่ร้อย แล้วนะครับตอนนี้เป็นเบ็ดยี่สิบอยู่เนาะ เมื่อกี้ได้ สองพันเจ็ดร้อย แล้วอะไม่ยอมเลิก ไม่เป็นไร อย่าไป ก็คือถ้า สองพัน เราก็ได้กำไรพันหนึ่งก็ยังดีนะ สองพันสามร้อยสามสิบสาม โอ้โหเลขสวยจัดเลยนะครับทุกคนตอนนี้โอเคก็ไม่เป็นไร ไปต่อครับผม เลขสวยมากเลยนะครับตองสามโอเคไปต่อนะ เอาปลาหมึกย่างมาดิครับผมสี่ร้อยครับรางวัลก้อนโตนะครับทุกคนโอเคก็เป็น สองพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับทุกคนยังไงแอดก็ไปก่อนเลยแล้วกันพอนะครับพอกันทีนะครับไม่เอาแล้วนะครับยังไงก็ให้ภาพมาเล่าเรื่องยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับรูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาเนาะสำหรับเกมนี้ก็แอดรีบไปต่อดีกว่าครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะบายครับผม